ฝากกดติดตามช่องอันนาด้วยนะคะกดตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวบันไดงูแบบของเล่นนะคะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้พ่อกับอันนาจะมา
เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็จะมีบันไดงู
จะมาเอา ดูให้ดูเลย ให้เพื่อนๆดูเลย เรามาจะรีวิวบันไดงูอันนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นของเซอร์ไพรส์อันนาก่อนนอนวันนี้
เย้
เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่นบันไดงูทุกคืนเลยก่อนนอน แต่เล่นบนอะไร
บนที่นอนท่านเป็น
ไม่ใช่ บน บนอะไรนะ บนไอ iPad
iPad
ใช่ป่ะ เราเล่นบนแอปบน
iPad
iPad กัน คราวนี้เล่นแล้วมันก็เบื่อแล้วเนอะ เราอยากจะเล่นแบบนี้บ้างนี่นะ
แบบของเล่น
นี่มันเป็นแบบ
เพื่อนเพื่อนเคย
สามมิติเลย
เพื่อนเพื่อนเคยดูช่องอนาไหมมัน
ไม่เคย
เพื่อนเพื่อนเคยดูช่องอนาไหมที่ที่มันเป็นพลาสติกแล้วก็มีแดงๆอ่ะ
<laughs> เออ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าว่าเจ้าบันไดงูนี้เป็นอย่างไรไปดูกันเลย
ที่มัน ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็มาเตรียมตัวเล่นแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่บนที่นอนใช่ไหม เพราะว่าเราจะนอนแล้ว แต่ว่าคุณพ่อมีของมาเซอร์ไพรส์อันนา เจ้าบันไดงูอันนี้อ่านตามพ่อนะ ชื่อ ทรี ดี
ที ดี
Snake
สเน็
Snake แปลว่าอะไร งู เออ แล้วก็ Ladder นะครับ Ladder บันไดงูสามมิติ
แต่
อ้าว
แต่
แต่อะไรคะ
สี่ขวบขึ้นไป
โอเค นี่เขาเขียนตรงนี้นะว่าเหมาะสำหรับเด็กสี่ขวบขึ้นไป
ห้าขวบก็ได้หกขวบก็ได้เจ็ดขวบก็ได้แต่
โอเคโอเคถูกต้อง อ้าว เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า
หนึ่งขวบสองขวบสามขวบไม่ได้
อ้าวอันนะ แกะหน่อยค่ะ เทออกมาเลย ปุ๊บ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 
ปุ๊บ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 
อ่า ดูดิเป็นยังไง นี่แกะออกมาแล้วนะ ไม่มีอะไรข้างในแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าบันไดงูนี่มีเป็นยังไงบ้าง เอานี่คือพื้นสนามมัน
เฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยวเราต้อง มันมีแผ่นไอ้นี่เนอะ
เอ๊ะอะไรอยากได้หกมา
แผ่นอันนี้เราจะต้องสร้างสนามขึ้นมาก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างสนามกันก่อน
พ่อสร้าง พ่อจ๋าพ่อสร้างให้นะหน่อยนะต้องไม่เป็น
ได้ อันนาบอกให้คุณพ่อไปสร้างให้นะ
พ่อ พ่อเราอยากได้สีแดงว่ามันสวย
โอเค ได้ค่ะ
พ่อเอาสีน้ำเงินนะแม่เอาสีเหลือง
ได้อ่ะมีกี่ลูก มีกี่ลูก มีกี่ลูก
สี่
มีสี่ลูกก็แสดงว่าเล่นได้ สี่คน
คนแต่เรามีสาม
สามคน ก็เดี๋ยวคุณแม่มาเล่นด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสร้างบันไดงูกันก่อนเนอะ อ้าว แล้วนี่ก็คือ
คนแห้ง
บันไดงูที่เราประกอบแล้ว ดูสิ เป็นยังไง สามมิติเลยใช่ไหม สามมิตินะ อ้าว นี่วางให้เพื่อนๆดู
อันนี้คือสีแดงนะคะ
นี่แล้วก็จะมีลูกบอลสี่ลูก ลูกเต๋าหนึ่งลูก
เออเออ
นะดูก่อน
นี่
นี่มันจะมีนี่นะ โอ้ นี่ดูดิ มันมีอันนี้เหมือนกระท่อมนะ แล้วตรงนี้มัน พอหย่อนลงไปใช่ป่ะ มันก็จะสุ่มว่าใครจะไปทางนี้ก็จะตกมานี่ หรือจะว่า หรือจะมาอยู่ตรงนี้ นะ ส่วนบันไดนี่นี่ถ้าใครได้นะ ต้อง ขึ้นบันไดมาเลย อันนี้คือไหลลงนะ ไหลลงปุ๊บ อ่า
ไหลล ง
ไหลลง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 โอเค
อันนี้คือ
แล้วนี่ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้คือหมุนปะ
อันนี้คือไหลขึ้น
เออโอเคเราพร้อมที่จะมาเล่นยังอันนะ จะเล่นยังคะ
ห้ามแล้วค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะไปเลย
สีแดง สีเขียวสวยป่ะ
อ่ะโอเคอันนาสีอะไรคะ
แดงค่ะ
สีแดงเพราะเอาสีเขียวเอาวางตรงนี้ วางในหลุมของแต่ละคนอันนาวางหลุมนี้
อันน่ะ
หลุมนี้ดิเอาหลุมนี้เอาเราเล่นสองคนใช่ไหมโอเคอันนี้ลูกเต๋าครับมาอันนาสุ่มเลย ได้เท่าไหร่
ห้า
ห้าเอาอันนาเดินมาห้าช่อง
หนึ่ง
เอ้ยเดินมาถึงนี้ค่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สองตรงนี้ตรงที่พ่อชี้
สาม
อ่าสองหน้านี่เราหัดเล่นก่อนนะสาม
สาม
สี่ แล้วก็ห้าโอเคมาอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
สี่
ตรงนี้อันนี้คืออันที่ห้าลูกใส่ไปในนี้เลยโอเค อันนาอยู่ตรงนี้แล้วนะต่อไปของพ่อนะ ปึ้งหก <laughs> หกอ่าของพ่อก็จะถัดอันนามาหนึ่งอันนี่อ่าต่อไปของอันนาค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งอ่ามาอยู่ที่เดียวกันเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้ก่อนก็ได้พักไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนนะอ่าอันนาวางลูกวางวางแทนที่พ่อเลยเดี๋ยวพ่อจะขยับออก ต่อไปปึ้งสาม พ่อก็นับหนึ่งสองสามเอามาอยู่ตรงนี้แล
ห้กหกห้า
ว หกจริงด้วยโอเคนับมาเลยหก
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ห้าหกโอเค
ห้า หก ต่อไปตาพ่อ
ต่อไปอือของพ่อเท่าไหร่
ต้องได้ ห้า
ห้านะของพ่ออยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวอุ้ยของพ่อจะได้ขึ้นบันไดไหมเนี่ย
อันนั้น สี่
สี่ หนึ่งสองสามสามตรงนี้
หนึ่งสอง
สามขึ้นมาบนบันได แล้วก็สี่เลยไปหนึ่งอัน <laughs> เลยไปหนึ่งอันอ่าตาคุณพ่อแล้วนะ ไหนลูกเต๋าอยู่ไหน วิปุ้ง
ห้า
อ่าโอ้เลยบันไดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว
อันนั้นต้องได้สามกับสอง
ต่อไปต่อไปของอันนา
ไหน
อ่ะนี่ลูกเต๋า
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอีกแล้ว
อ่า ขยับไปหนึ่งช่อง
หนึ่ง
โอเค ต่อไป อือ
หนึ่ง
หนึ่ง ปึ๊บอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ดิอันนี้
ลูกเต๋า
ต้องอยู่ตรงนี้โอเค
ลูกเต๋า
นี่ลูกเต๋าอยู่นี่ค่ะอืม เท่าไหร่คะ
สาม
สาม
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่าไปอยู่ที่เดียวกับพ่อเลยอ่าวางวางแทนพ่อไปเลย ต่อไปพ่อนะ ปึ๊บ ห้า
ห้า
นะครับ หนึ่ง สองนับตรงนี้ไปด้วยปะวะ น่าจะนับปะเนี่ย นะไม่นับสิสองสามสี่ห้าเออ เท่าไหร่
สี่
สี่ครับสี่ขยับไปหน่ึ่ง
หนึ งสอง
สองสาม
สาม
แล้วก็สี่โอเค
สี่ ใกล้จะใกล้กันแล้ว
ใกล้กันสูสีสูสี ไปปุ๊บปุ๊บ
ห้าสี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งนี่หนึ่งแล้วมาทางนี้สอง สามแล้วก็สี่นะครับโอ้ย เกือบขึ้นบันไดอ่ะ เท่าไหร่
สาม
สามตามมา หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามโอเค
สาม หนึ่ง
อ่ะพ่อ
หนึ่ง สี
สี่อ้าว
่
หนึ่ง สองสามสี่ อ้าวเอ้ยจะปุ๊บเท่าไหร่สองโอเค
สอง หนึ่งสอง
สอง
สามสี่
เอ้ยอันนาได้สองไม่ใช่หรอ
สอง
อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้โอเคนะอย่านับเกินสิ เอ้าปึ้ง สอง เอาหนึ่งสองโอเคค่ะน่าจะได้หกไหมเนี่ย
สามอีกแล้ว
สามค่ะอ่าสามมาขยับมา หนึ
หนึ่ง่อ้าว
ง หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามโอเค
ถ้าเราได้หนึ่งเราก็จะไปหาพ่อแน่
ใช่เอ๊บจุ๊บปุ๊บหุ้ยได้ต้องหกแน่
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืม
ต้อง ห้า
หกหกมาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
โอเค อ่ะไปค่ะ
สองนี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวนะ สองปุ๊บมันมีลูกศรชี้เข้าแสดงว่าเราต้องใส่มันเข้ามาในนี้ แล้วเราก็ทำไงวะเนี่ย
หก
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ดูก่อนนี่เอาหมุนเหรอ หมุนหรือเปล่า
พ่อจ๋ามาได้หกค่ะ
หมุนป่ะเดี๋ยวพ่อหมุนดิหมุนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะเอ้า เอาไม่ ตกไปตรงนี้เหรออย่างนี้เหรอ โอ้พ่อก็เล่นไม่เป็นซะด้วยทีนี้
ตับอันนาได้หกนะคะ
อ้าวไปเลย
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
หกบนนี้หกจอดดูบนนี้ อืม ต่อไป
พ่อแพ้แน่
โอ้ยอันนาแซงแล้วเหรอ ตึงห้า
พ่อจะหานา
หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะโอเค เท่าไหร่
สอง
สองมาอ่าเดินไปสองช่อง
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองโอเค
เฮ้ มีลูกศร
เฮ้ยลูกศรแสดงว่าเข้าไปในนี้อันนั้นต้องใส่เข้าไปในปล่องควัน <laughs> นาตกอ่ะ นาตกไปอยู่ตรงนี้ เอ
วัน
อเนี่ยอันอันนี้ก็เดี๋ยวเอาเล่นให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนอะอันนานะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวเดี๋ยวเราอันนากับคุณพ่อจะเล่นต่อให้จบนะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวเกมนี้อันนาเกม สาม ดี ทรี ดี Snake Ladders เกมบันไดงูนะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลย